สวัสดีครับวันนี้ พบกับช่องณัฐบุตรฟาร์ม พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิงพัฒนาการ ลูกสาว SK581 นาะครับ อายุ 6 เดือนเต็มแล้ว เต็มวางวันที่ 15วางหันนี้ เกิดจากแม่ F1 ครับแม่ F1 บานๆ แข้งขาดี เรื่องสีนี่บ่ต้องพูดถึงครับ สีนี่เข้มแห้ง แดงดำน้ำตาลเข้มเม็ดบักขาม เงาครับลำตัวเงาลึก แม่เขาก็ลึกนะครับเนาะ เนื้อหนังกำลังมา ตัวนี้นี่ผมพัฒนามาจากแม่นะครับที่เขามีจุดด้อยนี่ของเรื่องหนัง แล้วก็ลำตัวที่สั้น ผมก็เลยเอาพ่อพันธุ์ตัวนี้ใส่ ก็เลยได้เงามาแล้วก็เนื้อหนังมาแน่ โครงสร้างดีครับ กล้ามเนื้อมาคักกว่าแม่อีก ตัวนี้กะ รอตีเบอร์เนาะครับ รอตีเบอร์เป็น F2 โหลนธรรมชาติครับผม โหลนธรรมชาติได้แม่ แข้งขาดำโบดครบเครื่องครับ กีบหูดำ แข้งขาดำ ปลายหางดำ บอด่างเลยครับ สำหรับผู้ใดที่ว่า สนใจอยากสิ ใส่พอนี่ก็ ผมว่าตอบโจทย์ในเรื่องสีลำโตแล้วก็ เนื้อหนังเนาะครับก็พอมาได้อยู่ เนื้อหนัง หนังดีสีสวย แข้งขาผมว่าก็โอเคบ่น้อยไปบ่ใหญ่ไปอยู่เกณฑ์สมกับตัวงัวเขานะ ส่วนสูงนี่อาจจะท่านในสูงสมว่าผู้อื่นเนาะครับผมว่านี่6 เดือนสูงประมาณ100อันนี้ก็ท่านในวัดเป็นทางการเนาะครับน่าจะประมาณสูง115บวก คิดว่า เพราะว่าเขาเกิดจากแม่ที่ตัวบ่ใหญ่ แล้วตัวนี้ถ้าผู้ใดอยากรู้ว่าแม่เขาเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผม สิแปะลิงก์ไว้ถ่ายคลิปเนาะครับเนาะให้ไปเบิ่ง เพราะผมเฮ็ดคลิปแยกไว้อีก คลิปแม่เขา เนื้อหนังดีหนังหนายับ อาจสิบ่กล้าเข้าไปถ่ายไกลๆเนาะครับเพราะมันดื้อแห้งมันต่ำ ดื้อครับดื้อ ผู้ใด อยากชมตัวจริงกะ แวะมาชมได้เลยครับผมอยู่บ้าน เครือสุด ตำบลดงย่างอำเภอนาดูนจังหวัดสารคามเฮา ตะกี้ก็อยู่ปากข้างนะครับติดทางดำเขาไงบัดนี้ก็ ย้ายออกมาอยู่ที่สว่าง พอได้เฮ็ดของให้เขาได้แล่น ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ ก็มื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ก็ขอบคุณครับผม